ท่านที่หนึ่งได้แก่คุณอุดมมณีไมนะคะท่านที่สองคุณสรุตดิษราธิคม ท่านที่สามก็คุณสุพิชยาคณีกุล ท่านที่สี่คุณเปาซีบินดลเลาะนะคะท่านที่ห้าคุณเบญจวรรณชมรูปสวยท่านที่หกคุณแวมีเนาะสะแมและท่านที่เจ็ดนะคะคุณพินิจกิจเจริญค้าท่านที่อ่านรายชื่อนี้นะคะ ที่คุณครูอ่านรายชื่อนี้ก็เป็นผู้ที่ให้การสนับสนุนอาหารให้กับพวกเราได้รับประทานในวันนี้นะคะก็ขอขอบพระคุณท่านเหล่านี้ไว้ณโอกาสนี้เป็นอย่างสูงนะคะที่ได้สนับสนุนอาหารให้พวกเรารับประทานกันค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะคุณครู กำลังเตรียมกิจกรรมซึ่งน่าจะเป็นเกมนะคะให้กับพวกเราได้เล่นกันนะคะได้เล่นกันและในขณะเดียวกันก็กำลังเตรียมที่จะ ใช้วิธีใดเพื่อที่จะแจก จักรยานเหล่านี้ซึ่งอยู่ต่อหน้าพวกเรานะคะให้กับพวกเราเราจะใช้วิธีใดเดี๋ยวรอสักครู่นะคะรอสักครู่ค่ะ